โอเคครับผมแล้วผมก็จะมารีวิวชื่อตัวละครรอยมัสแตงนะครับตอนนี้ FC ก็บังผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะ แล้วผมก็จะมารีวิวชื่อรอยมัสแตงนะครับทุกคนมาตัวละครเป็นแบบนี้นะทุกคนหน้าตามันก็จะเคืองๆนิดนึงนะหน้าตามันก็จะเคืองๆนิดนึงใส่ชุดสีดำใส่เสื้อข้างในสีน้ำเงินเฮ้ยใส่สูทเหมือนผมเลยอ่ะดูดิใส่สูทเหมือนผมเลยอ่ะเอ้ยหล่อเกินไปมุ้ยนะครับประมาณนี้นะทุกคนนี่ข้างหลังก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ยเหมือนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเป็นน้ำเงินนะ
มันเพิ่มขึ้นแล้ว
เอฟเฟกต์นะ
damage ตอนนี้มัน
ประมาณนี้นะ
520ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็น 600
อ่ะ ปะโอเคงั้นผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับว่า skill มันเป็นยังไงบ้างไปดูกันพร้อมกันเลยครับไปดูพร้อมกันเลยกันนะครับไปดูพร้อมกันเลยนะครับ Let's go
ได้มาแล้ว
ย่าเดี๋ยวดูกันว่ามันจะเท่ป่ะรอยมัสแตง
เนี่ยผมได้23,000 emerald
ได้ข่าวว่าอัปเดตใหม่มันอัปเดต damage ด้วยแล้วก็อัปเดตตัวละครอัปเดตอีเวนต์ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แป๊บนึงเข้าเซิร์ฟใหม่ก่อนเข้าเซิร์ฟใหม่ก่อน
ครับผม มาขอลิงก์วีหน่อยครับได้เลยครับ
แบงค์พี่แบงค์
ว่าไงครับ
damage มันเพิ่มขึ้นแล้วนะรู้ไหม
ครับครับครับ
ใช่
อีเวนต์อยู่ตรงไหน
ผม
รอยแม่แตงแค่
damage
หลายครั้งอ่ะ
damage มันเพิ่ม
นะเรามาดูรอยมัสแตงนะทุกคนรอยมัสแตงมันมีอะไรบ้างโหดหรือเปล่าไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าไม่รู้
อีเวนต์
เดี๋ยวขอดูก่อน
คือมันรวบ
ขอดูก่อนนะครับว่าก่อนอื่นเลยจะต้องเสกตัวละครก่อนเสกตัวละครก่อน
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตอนนี้มันฟาร์ม damage ทิ้งไว้ไม่ได้หรือว่ามัน
ตอนนี้
นะสวัสดีครับ
ฟาร์ม damage ได้แล้ว
อีเวนต์อยู่ไหน
ได้เพชร
ผมนี่อยู่ครับกำลังรีวิวตัวละครอยู่ครับ
จะได้เป็นแรก emerald แล้ว
มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยมาเลย
ได้เป็น
มาทุกคนลงแล้วครับรอยมัสแตงเอ้าต้องวางตรงแอร์ว่ะทุกคนมันเป็นตัวแอร์ว่ะ
60,000นะพี่
เหมือนมันจะเป็นตัวแอร์เลยว่ะ
60,000เป็นตัว
ใช่ไหม อ๋อรอยมัสแตงเป็นตัวตีแอร์ใช่ไหม
เพราะว่าพี่เข้าใจไหม
damage 60,000
อ๋อ อ่ะ ตีแอร์นะทุกคนเหมือนจะเป็นตัวตีแอร์นะครับน้องๆรอยมัสแตงนะครับ
ผมอยู่ที่อีเวนต์เนี่ย
มีใครลงอีเวนต์ไหมมีใครลงอีเวนต์ไหม
จากที่ไม่ค่อยดี
ผมลงแต่ผม
อืม
ติดเองด้วยพี่
โอ้เอฟเฟกต์โอ้โหมาถึงขั้นหนึ่งก็ skill ก็โคตรเท่เลยอ่ะติดเผาด้วยเหรออุ้ยติดเผาด้วยทุกคน
เผาด้วยครับติดเผา
อุ้ยดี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 ครับ
แตงมันจะ
เมื่อกี้ผมลองแล้วพี่เมื่อ
โอ้
กี้ผมลองแล้ว
damage ตอนนี้มันตันอยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
600 ล้านไหมอ่ะ
โคตรดีอะครับนั้นๆดูดิ
ไม่ถึงหก
โอ้โห
ประมาณกี่ล้านนะเพราะว่า damage
เอฟเฟกต์ถือว่าดีมากเลยอ่ะขั้น 2เลยครับขั้น2
ไม่ถึงล้านอ่ะ damage ไม่ถึงล้านอ่ะ
อะ
อ่ะทุกคนขั้น2ติดเผาด้วยนะครับติดเผาด้วย
damage ตันไม่เพชรอะ
ขั้น2 อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเพชรอะ
อัพไปเลยครับ
ทีเดียวได้เลยอ่ะตัวเนี้ย
มันก็ยังเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะทุกคนมันก็ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรนะทุกคนนะแต่แค่ติดเผาแรงขึ้นหรือเปล่า
ไม่บอกว่า ไม่ก็ คือตอนนี้ damage มันตันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็เพชรมาแล้ว
อ่ะ นะ เนี่ยเห็นปะ อ่ะ
เออว่ะ
ประมาณนี้ครับ
damage เพราะว่ากด
เห็นปะทุกคน
ทีเลย
ทีนึงว่ามันรวบเพชรแบบว่า
เห็นปะ อ่ะ
ก็คือมันรวบเพชรแบบว่าไม่ต้องเปิด
ประมาณนี้ครับ
auto click อะไรเลยโคตรดี
มันไม่ได้อัพมันไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้เราเลยนะแต่ถามว่าเอฟเฟกต์มันเท่ไหมมันก็เท่ตั้งแต่อันแรกเลยครับคุณดู
กดได้เดียวมันได้เพชรประมาณ 25,000เลย จากศูนย์เป็น25,000
เนี่ยเอ้ยนี่มันอัพแล้วมันอัพมันเพิ่มแล้วมันเพิ่มแล้วมันเพิ่มตอนขั้น max แล้วนี่
อีเวนต์อยู่ตรงไหน
อ๋อ
ได้มาสอง
วงกว้างนะครับถูกวงกว้างมากเลยนะ
นี่
วงกว้างมากเลยอะ ทุกคนครับวงกว้างมากระยะโจมตีสูงสุดแค่
ไหนอะผมอยู่ โลก
60,000เอง
แล้วก็ลง
แค่ <laughs> 60,000เองอะน้อยกว่าตัวนั้นอีกน้อยกว่าตัวที่ผมรีวิวเองเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
คนที่ไหนกัน
มันอยู่ตรง
น้อยกว่าบากิอีกนะครับผมตัวใหม่
สามหน้า สลัมที่สองอะ
เดี๋ยวไปลงอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
ใคร อีเวนต์มาใครจะลงอีเวนต์
monster หาย
ผมเจอ
monster หายไปแล้ว
หาคนลงอีเวนต์ครับหาคนลงอีเวนต์
เดี๋ยวอัพก่อน
เอาพี่แบงค์ไปหนึ่ง
เฮ้ยมีอีเวนต์ด้วยเหรอ
รอพี่แบงค์
อีเวนต์อะไรอ่ะอีเวนต์อะไรอ่ะ
นะครับ
อีเวนต์มาก
มาเราดูอีกรอบหนึ่งครับมันจะลง max มันจะเพิ่ม skill ก็คือบอกว่ามันจะแบบมันจะมีสายฟ้าลงมาด้วยนะ
อีเวนต์
มันไม่เชิงว่าเป็นสายฟ้าทุกคนมันเป็นไฟเว้ย
ทุกๆอัปเดตมันจะ
เห็นปะ มันเป็นไฟลงมาเห็นปะครับจุ่ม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 
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
โคตรเท่ครับ
อยู่ที่หัวเนี่ย
damage 60,000
อ๋อเมื่อวาน
damage 60,000 เดี๋ยวผมจะเพิ่มดูสักล้านหนึ่งนะเลือด
ไอตัวหัวขาวๆได้ด้วย โอ้
monster สักล้านหนึ่งแล้วกัน
นี่
ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ damage 60,000ครับน้องชาย
มาเร็วผมเลเวล 125 แล้วก็อยู่ที่หัว
ระยะโจมตี 3 วิครับ
ขาวๆเมื่อวานดีเนี่ยไอตัวขาวๆเสื้อแดงๆอ่ะ
นะครับผมระยะโจมตี3วิครับ
คืออะไรวะ
มา เดี๋ยวมาดูกันครับ
อยากเป็นบอล
ใครจะเอาตัวละครอะไรไปบ้างอ่ะ
นะ 60,000นะ
ผม
เลือด 1M
มันมีอีเวนต์ด้วยเหรอ
ดูเลือด 1M เห็นปะ
มันมีอีเวนต์ด้วย
ผมไม่พาตัวอะไรไปบ้าง
มันติดเผาครับมันแรงตรงที่ว่ามันติดเผาอะครับน้อนๆ
ตัวอะไรไปบ้าง อ๋อเอเลนก่อนเลย
เห็นปะเห็นปะระยะโจมตีแค่ 3วิเองอะ
แ
ไป
คือไวมากครับผมไว
ต่ว่าผมไม่มีซีแทนไง
ไวมากครับไวมากนะ
เอาซิ
โอ้ดูดิ
ใครจะ
โอ้โหโคตรเท่ครับผมดูค่าอัพหน่อยละ
ผมไม่มีซี
เอามาดู
กันค่าอัพโหดไหม วางพื้นด้วยเอ้ยวางตรงบล็อกด้วย
ใครจะเอาซิกไหน
ตัวอัพ
ใครจะเอาซิก
เอา
ไม่แพงนะครับอัพไม่แพงค่าอัพไม่แพง
เอา 10 คน
นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวใหม่
โยให้พาไปไหม
นะครับอัพค่าอัพไม่แพงนะครับชื่อว่าลอยมัสแตงแต่ถ้าชื่อในเกมก็จะเป็นอะไรอ่านว่าอะไรอ่ะลอยฮอนด้านั่นเองนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะตัว
โยไวมาก มันอยู่ที่บันไดโมอ่ะ
เป็น
ใหม่นะทุกคน
มัน
นะตัวใหม่ครับตัวใหม่นะครับสำหรับตัวอัปเดตนะครับน้องๆนะโอเคนะครับก็
อีเวนต์อยู่ไหนอ่ะ
damage 60,000 นะแต่
นี่
พี่แบงค์
รอดูเวล175นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เสร็จนะครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคไหมครับนะ
รอพี่แบงค์ก่อนรอพี่แบงค์
มา
เดี๋ยวอัปเดตเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยครับผมก็จะ รออัพเวล175ก่อนนะผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันโหดหรือเปล่านะแต่ผมชอบมันนะผมชอบ skill เอฟเฟกต์มันนะครับทุกคนแล้วก็จะมีสายฟ้าด้วยนะเห็นปะ มันมีสายฟ้าด้วยผมชอบตรงที่มันมีสายฟ้าตรงมือทุกคนชอบเหมือนผมไหม นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวละครใหม่ๆอะไรแต่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันโอเคไหมโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค นะครับฝากกดไลค์ด้วยเด้อ